สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไม <laughs> วันนี้เข้าสวนผักเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเก็บผัก ผักเก็บไปแล้ว ยายจะมาตักขี้แกะ จะเอาไปใส่พวกมะเขือพวกพริกอีกเนาะ เห็นขี้แกะมันเยอะ เดี๋ยวจะพาตักขี้แกะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะพานี่ เห็นไหม เห็นป้านี่ ไอ้ต้น เดี๋ยวยายกลับกล้องให้ดูต้นคาโลน่ามันขึ้นเอง เดี๋ยวยายจะเอาถอนไปปลูก ไปปลูกให้มันเป็นที่เป็นทางเอาไว้กินปีหน้าเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของยายตอนยายมาจากเมืองไทยเนาะ ก็จะเก็บได้กินกะหล่ำดาว คาโรน่า แล้วก็คาโนคาโลน่า แล้วก็แรดิชยอดมันนะ มันก็อร่อย แล้วก็คะน้าใบหยิกเนาะ นี่ไงเพื่อนๆ มันขึ้น นี่ไง นี่นี่ตัวนี้สวยมากเลยนี่ ตัวนี้ เก็บกินตอนนี้ก็ได้แล้วนี่ ไม่รู้ว่าจะถอนหรือจะเอาไว้ตัวนี้นะ ดูก่อน มันโตแล้วไม่อยากจะเอาไปเอาไว้นู่นตรงนู้นมีเยอะ นี่ ตอนแรก ตอนแรกยายว่าจะเอามาหว่านอีก ไม่หว่านแล้ว นี่มันมีเยอะนี่เดี๋ยวถอนไปเก็บ ถอนไปปลูก มันเยอะเดี๋ยวก็กินไม่หมดอีกนี่ นี่ อันนี้ อันนี้คาโลนา ส่วนอันนี้แรดิทนะ อู้ นี่ อู้ เพื่อนๆดู มันขึ้นเองอะ่ะ นี่ เดี๋ยวปีหน้าของในสวนยายจะมีขึ้นเองเยอะเลย พวกสลัดพวกอะไรเงี้ย เพราะว่าเนี่ยมันมีใบแก่เอ้ยมันมีดอกแก่อยู่ เออ พูดถึงสลัดเดี๋ยวไปหาอะไรมาเก็บใบสลัดไว้ก่อน ไอ้ดอกดอกสลัด นี่นะ เดี๋ยวยายขอไปเก็บขี้แกะก่อน เอามาใส่พริกพา เอฟ ซี เก็บขี้แกะเนี่ยอย่างนี้เราก็กวาดเอา ไม่ได้เอาเยอะหรอกเพื่อนๆยายเอาแค่ไว้ใส่พริกใส่อะไรแค่นั้นแหละ เก็บสองอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เก็บ ยายไม่เคยทำหรอกแต่ปีนี้ยายไม่มีปุ๋ยหมักเนาะก็เลยเดี๋ยวยายขอเก็บก่อนนะ นี่นะคะ ได้แล้ว เนี่ยพี่หมื่นมาให้กำลังใจเลยวะฮะชัดสินี่ทำมา
Oh, Schatzi, nicht schon wieder.
ไป ไหน
ไปไหนทำงาน
ทำงาน ทำงานอะไร
ไรยัง
อะไรเอียง ทำงานอยู่เมืองไทยเขาถามว่า <laughs> เวลาไปไหนอะไรเงี้ย เวลาฝรั่งอยู่เมืองไทย เวลาเดินไปไหน คนที่เห็นเนี่ยจะถามว่าไปไหนฝรั่งไปไหน เขาจะบอกทำงานไร่เอียง <laughs> พ่อตาเขาชื่อเอียงนะ เขาบอกไปทำงานที่ไร่พ่อตาว่า หนาวอีกแล้วเพื่อนๆหนาวอีกแล้วไปเดี๋ยว ยายจะเอาไปใส่ พริก เอาไปใส่พริกใส่มะเขือยายหน่อยเนาะ นี่นะคะยายก็จะมาขุดขุดขุด ใส่พริก มาถมในนิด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 หน่อยหน่อยไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ มันจะอะไรนะเรียกว่า นี่เพราะว่าเขาเรียกว่าฝนมันตกดินมันเปียก ก็เลยเอามาใส่หน่อยหน่อย ไม่ต้องซื้อปุ๋ย เดี๋ยวปีหน้าก็ได้ปุ๋ยหมักใช้แล้ว เนาะนายยายขอทำก่อนเด้อ นี่สตรอเบอรี่ก็เริ่มสวยแล้วนี่เห็นไหมเป็นร่องไปที่ปลูกวันนั้นนี่ เนาะ นายยายเขาใส่ปุ๋ยก่อนเดี๋ยวจะถอนไอ้นั่นมาปลูกด้านโน้นเนี่ย นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะยกตัวนี้ขึ้น เอา ไอ้ตัวนี้นี่ต้นไหนเนี่ยมันล้มเห็นไหมนี่ เดี๋ยวจะลกยกขึ้น ล้มจน ล้มจน งอก <laughs> กิ่งมา งอกกิ่งมาอีก ยายยังไม่ค่อยกินหรอกช่วงนี้นู่นจะกินช่วง หลังหิมะ <laughs> หลังหิมะหมด มันจะอร่อย มันหนักมันหนักนี่ นี่ <laughs> ไปไปต่อ สวยเนาะ สวยสวย ดูดินั่นเขียวกระจีเลยคนน่าสวย คนน่าสวยไม่ใช่ผัก ใช่ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆยกขึ้นแล้ว ทีนี้ยายก็ จะมา พรวนดินตรงนี้ จะพรวนตรงที่แครอทตรงเนี้ยยายจะไปเอาคาโลนามาปลูกไว้ปีหน้า ก็จะวางแผนไว้ให้ดีเวลาเราปลูกอะไรเพราะว่า ปีหน้ามาเราเวลาเราไถมันจะได้ไม่เกะกะ คือพวกนี้มันเอาไว้ปีหน้าใช่ไหม เราก็ต้องมาปลูกให้มันชิดกันเพราะว่าเวลาไถเราก็เออ ปล่อยตรงนี้ไว้ใช่ไหม ถ้าเรา เอามาปลูกที่อื่น เวลาเราไถมันก็เกะกะแฟนยายถอนทิ้งหมดเลย เออมันอยู่ตรงเนี้ย เนาะจะเอาคาโลนามาปลูกตรงนี้ อันนี้ก็พอฝนตกมาสวยแล้วนี่ โอ้ยนี่มันขึ้นมาใหม่นี่ <laughs> ไอ โอ้มันขึ้นมาเยอะเลยมาถอนออกมั่งไว้เพื่อนๆอย่าให้มันออกอย่าให้มันอยู่เยอะบรอกโคลีทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ <laughs> ขึ้นมาเพียบเลย เอาให้มันอยู่แค่ต้นสองต้นพอ ปกติมันขึ้นข้างบนอันนี้อะไรมันลงข้างล่าง นี่ขึ้นมาข้างบนแบบนี้นี่ มายายขอพรวนดินก่อนตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเอาไอ้นั่นมาปลูก แล้วก็จะเก็บถั่วนั่นเห็นถั่ว เอาไว้เดี๋ยวแก่ทิ้ง อันนี้สงสัยไม่รอดนะนี่ถอนทิ้งไปมันไม่สวย เดี๋ยวจะเอาคาโลน่ามาปลูก เนาะมันไม่สวยก็ถอนทิ้งอันไหนไม่สวย เนาะ อันนี้ล่ะ เป็นยังไงเอาไว้ก่อน นี่ไงถั่วเดี๋ยวมาเก็บไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ เนาะ มันเปียกๆอย่างนี้ยายไม่ค่อยอยากทำเลยเพื่อนๆมันเหนียวดินมันเหนียว มันมันไม่ร่วน เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร ดินมันแฉะดินมันแฉะ แครอทเล็กๆเก็บไว้ก่อน เก็บเอาไว้ไปให้แกะกิน เห็นไหม มันไม่ร่วนมันแฉะ ก่อนนะยายขอทำก่อน โอ้ยทั้งดอก <laughs> ทั้งดอกไม้ทั้งผักทั้งหญ้า อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด <laughs> มาขุดแครอท มาขุดแครอท เศษเรือๆจากหนู นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆดูพอได้ทำแล้วมัน เห็นแต่ <laughs> เห็นแต่ของที่จะทำอะนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ยายมาถอนตรงนี้ออกว่าจะเอา เอ่อคารุนามาปลูกไว้กินหน้าหนาวเนาะ ก็มาเห็นนี่ ดอกไม้มันขึ้นนี่ ดอกสีขาวๆนะถ้าใครจำได้นะในสวนตรงยายเก็บสตรอเบอรี่ ไปดูคลิปเก่าๆเด้อ เนี่ยที่มันบานสีขาวๆนะ มันแก่นี่นี่ต้นมันนี่ นี่ มันแก่มันร่วง ดูดิ มันขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆแล้วก็เสียดายนี่พอฝนตกดินเปียกๆก็อยากปลูก เดี๋ยวจะ ดึงเอาไปขุดๆทมๆไว้ ข้างแถวๆบ้านเนี่ยเนี่ยดูดิ มันร่วงขึ้นมาเต็มเลยเพราะว่ามันถ้าฝนมันตกตกอย่างนี้ไม่ต้องรดน้ำมาเนาะอืมนี่ เต็มเลยเห็นไหม จริงๆว่าจะไปเก็บลูกพรุนนะเนี่ยไปเชื่อมพรุนมาเจอตัวนี้อีก เดี๋ยวก่อนไปเอาไอ้นั้นไปให้ไก่แล้วก็จะเก็บไข่ พอเก็บไข่ เก็บไข่เสร็จแล้วจะมาเก็บถั่วแล้วก็ดูก่อนจะเอาอันนี้มาปลูก ไป นี่นะคะ หกฟอง มันมีของเก่าอยู่สองสี่หก ของเก่าเหลืออยู่ฟองหนึ่งนะคะของเก่ายายเก็บไว้เดี๋ยว จะได้ไม่ต้องไปขายที่อื่นอีก ไม่ล่ะกระป๋องใส่ไข่เออ อันนั้นฟองเก่าเอาไว้งั้นแหละมันเน่าแล้วแหละเอาไว้งั้นแหละเพื่อนๆ ฟองเก่า มาเก็บไข่แล้วจะถอนต้นคาโรนาไปปลูก เอาไปปลูกไว้ก่อนดูท่าทางฝนจะตกเพื่อนๆ ไม่ได้อะไรอีกแล้ววันนี้ เมื่อกี้ยายมาทีหนึ่งก็ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย <laughs> มันตกไปแล้วรอบหนึ่งยายหนีไปบ้านแล้วรอบหนึ่งนะ เอาไปปลูกไว้ ยายขอถอนก่อนนะ นี่นะคะได้แล้ว ถอนเอาแต่ต้นโตๆนี่ต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้เพียบเลย เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำความสะอาดแถวนี้นี่ ไว้วันหลังก่อน เนาะ มา ปลูกกันขุดๆถมๆสวยนะลูกสวยนะลูก โอ้ย จะใส่ถุงมือก็ <laughs> ยายจะใส่ถุงมือก็ เดี๋ยวจะไปปิดกล่องไม่ได้ ก็เลย ไม่ได้ใส่ใส่ข้างเดียวพอ ขุดขุดทมทมทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ปลูกผักไว้กินปีหน้านะคะ อันนี้คือต้นคาโลนา คาโลนาที่ดอกสีเหลืองๆเห็นไหมในรูปโปรไฟล์ยายนั่นน่ะ ในรูปโปรไฟล์ในเพจน่ะ นั่นแหละดอกนั่นแหละ ดอกที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะเพื่อนๆนี่ ที่เขาทำน้ำมัน ปลูกไป ให้เขาปลูกก่อน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆปลูกผักไว้กินหน้าหนาว ช่วง หน้าหนาวปีนี้ไม่ได้น่าจะไม่ได้กลับเมืองไทยเราก็จะปลูกผักไว้กินเนาะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม <laughs> ไปทีนี้ก็จะเก็บถั่วนะคะ นี่แหละได้เข้าสวนแล้วก็ได้เรื่อยทำไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเดี๋ยวก็ เย็นแล้วนี่จึงจะได้ไปเก็บพรุนบ่วันนี้ จะเก็บเก็บพรุนเชื่อม เห็นอากาศมันดีก็จะเก็บไว้ก่อนเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าฝนตก เราก็เก็บไม่ได้ เก็บไปก่อน ยังไม่ได้ทำก็เก็บไว้ก่อน พรุนนะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าฝนตกก็เก็บไม่ได้ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะ ถั่ว มาทีนี้ยายจะมาเก็บ มาเก็บเมล็ดนี่นี่นี่ นี่ เมล็ดผักไว้ ไปกดปิด นี่ เห็นไหม เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวยายเขาเก็บก่อนเลยจริงๆมันเคาะเอาเดี๋ยวก่อน ยายไม่เคยเอาไว้สักทีเลยนะเนี่ยคอยดูนะปีหน้ายายคิดว่า ในสวนยายน่ะ เอ่อ ผักกาดไอ้ผักผักสลัดมันขึ้นเองเพียบเลยคิดว่านะ <laughs> เพราะยายไม่เคยเอาไว้ให้มันแก่ออกดอกแบบนี้ จะหักออกก็เสียดายอันที่ยังไม่แก่ เนี่ย หักแล้วก็มา เห็นปะแล้วมาเคาะเอาแบบนี้นี่ ยายขอทำก่อนนะ ปะเพื่อนๆนี่แหละเข้าสวนวันนี้ <laughs> ได้แค่นี้แหละเข้าสวนวันนี้ เนาะ หกโมงแล้วได้เวลาเข้าไปกินข้าวกินข้าวก่อนดูดิมันมืดไวเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก่อนนะมัน หกโมงกินข้าวเสร็จยังได้ออกมาทำอะไรข้างนอกอันนี้ดูดิหกโมง มืดแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก็มืดว่าจะเก็บพรุนไม่ได้เก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกเปล่า ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวมาเก็บพรุน ไปเชื่อม เนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ